สวัสดีครับแฟนๆดิจิมอนทุกคนครับกลับมาอีกครั้งครับกับการสุ่มร่างดิจิมอนทั้งหมด 12 ร่างนะครับโดยแขกรับเชิญในวันนี้ครับผมเป็นคนเชิญเข้ามาเองครับเพราะว่าไหนๆเขาก็ออกมาแล้วในคลิปก่อนหน้านี้หลายๆคนน่าจะรู้จักเขานะครับเขาก็คือ mossyman ครับ
สวัสดีครับ
mossyman คือใคร mossyman เป็นหนึ่งในก๊วนเพื่อนของผมที่เคยปรากฏตัวอยู่ในวิดีโอทายโปเกมอนซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดของซีการ์ดเลยครับฉายาซีการ์ดหวานน้อยเปิดซองการ์ดดิจิมอนร่วมกันครับในชุดของ Royal Knight BT13 และก็ได้ปรากฏตัวครั้งล่าสุดครับเอาชีวิตรอด 100 วันครับใน minecraft โปเกมอน mossyman ครับคือแฟนดิจิมอนตัวยงอีกหนึ่งคนครับคือเขาเป็นคนที่ชอบดิจิมอนมากๆและครั้งนี้ครับเราก็จะมา battle ครับกับจำนวนดิจิมอนที่มีมากถึง 400 กว่าตัวแต่ถ้าเกิดเราพูดถึงตัวละครที่เยอะแล้วก็เราต้องนึกถึงเกมนี้ครับ Genshin Impact เป็นอีกหนึ่งเกมที่ไม่ว่าจะพูดกับใครก็ต้องออกกันทุกคนครับ และตอนนี้ Genshin Impact กำลังอัปเดตเวอร์ชัน3.8 ที่มาพร้อมกับคอนเทนต์ที่อัดแน่นไปด้วยกิจกรรมต่างๆ และตัวละครที่กลับมาให้เพื่อนๆเก็บสะสมกันอีกครั้ง เวอร์ชันนี้มีอะไรเด่นๆบ้าง ไปดูกันครับ แต่ก่อนจะไปพูดถึงอีเวนต์เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนครับเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของ Genshin Impact มา อาจจะรู้สึกสนใจในตัวเกมอยู่ไม่น้อย ด้วยกระแสตอบรับที่ล้นหลามจากผู้เล่น และตัวละครที่น่ารักน่าดึงดูดอยากจะรู้สึกว่าไม่อยากเข้ามาเล่นเพราะกลัวเล่นไม่ทัน ผมจะพูดอะไรให้ฟังครับ Genshin Impact เป็นเกม Open World Action RPG ที่จะพาเพื่อนๆเข้าไปอยู่ในโลกของเทวัตซึ่งในพื้นที่กว้างใหญ่นี้มีเรื่องราวมากมายครับให้เพื่อนๆเข้าไปสัมผัสประสบการณ์และเผชิญความท้าทายต่างๆด้วยตัวเองในแบบของตัวเอง ซึ่งถ้าใครชอบอ่านเนื้อเรื่องคุณภาพแล้วก็ผมแนะนำจริงๆนะเพราะนอกจากเนื้อเรื่องที่เนื้อหาน่าติดตามแล้วยังมีเสียงพากย์จากนักพากย์ชั้นนำให้เลือกฟังได้ถึง 4 ภาษา และยังมีซาวด์แทร็กคอยบิ้วลมต่ออีก บอกเลยครับว่ารับประกันความฟินแน่นอน อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจและทำให้ Genshin Impact แตกต่างจากคนอื่นเนี่ย อีกอันนึงที่ผมถูกใจมากๆเลยก็คือระบบธาตุครับ ที่มีด้วยกันถึงทั้งหมด 7 ธาตุซึ่งส่วนที่น่าสนุกของระบบนี้เนี่ยคือการทำปฏิกิริยาต่อเนื่อง จากการใช้ skill ธาตุต่างๆ ให้ combo กันออกมาเป็นวิธีการเล่นที่แหวกแนว และสามารถสร้างสรรค์ออกมาในรูปแบบของตัวเอง จะเล่นตาม meta ก็ได้ จะตามใจรักก็ได้ จะเล่นแบบไหนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆ ข้อสำคัญก็คือ Genshin Impact นะครับไม่มีการแข่งขันอะไรกับใครทั้งนั้น ไม่มีคำว่าเล่นไม่ทัน ไม่มีคำว่ามาทีหลังเสียเปรียบ เรียกว่ามาก่อนก็ฟินกับเนื้อเรื่องก่อน ถ้ามาช้าหน่อยก็ฟินกับเนื้อเรื่องช้ากว่าคนอื่นหน่อยเองครับซึ่งตัวเกมก็พัฒนาและมีอัปเดตเนื้อเรื่องมาให้เพื่อนๆ ได้ร่วมผจญภัยไปด้วยกันมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว และเมื่อพูดถึงอัปเดตครับ อีเวนท์ที่น่าจับตามองที่สุดใน patch นี้ก็คงหนีไม่พ้นกับอีเวนต์ฤดูร้อนสวนสนุกและแดนมายาลับ ซึ่งอีเวนต์นี้จะแยกออกมาเป็นมินิเกม 4 เกม ที่ประกอบไปด้วยมินิเกมยิงปืนใหญ่ มินิเกมขี่จิ้งจอก กิจกรรมให้เพื่อนๆต่อสู้กันบนสังเวียน และปิดท้ายด้วยพินบอลลูกนกกระจอก ซึ่งนอกจากเพื่อนๆจะเพลิดเพลินกับการเข้าร่วมอีเวนต์ใหม่แล้วของรางวัลก็ยังมีอัดมาให้แบบจุกๆ ไม่ว่าจะเป็น Primogem หรือจะเป็นทรัพยากรหายากอย่าง Cloud of Insight และทรัพยากรสำหรับอัพตัวละครอีกมากมาย และที่สำคัญที่สุดครับ คือเพื่อนๆครับจะได้รับ costume ใหม่ของเคยะ เงานาวาล่องลมการไปแบบฟรีๆที่ได้จากมินิเกมและถ้าพูดถึง costume แล้วไฮไลท์คงจะหนีไม่พ้นชุด costume ประกายดาวสะพรั่งของน้องคลีที่น่ารักสดใสมาให้ทุกคนจับจองมาให้น้องใส่ได้ในราคา 1,350 Genesis Crystal ครับและเคยะอีกหนึ่งตัวที่พลาดไม่ได้เช่นกันครับนอกจากอีเวนต์แล้วเนี่ยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่พลาดตู้ limit ของตัวละครบางตัวไปเพราะ patch 3.8 ครับจะมีตู้ rerun ตัวละครยอดนิยมอย่างยูราคีซังโกโนมิยะโคโคมิและผู้พเนจรครับกลับมาให้เพื่อนๆได้กดกันอีกครั้งถ้าใครอยากได้ตัวละครตัวไหนอยากจะปลด Constellation ให้ได้รับเท่าไหร่ขอให้ได้ขอให้โดนกันนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าอยากจะกลับเข้ามาสู่เทวัตกันอีกครั้งสามารถโหลดเกมผ่านลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับและเราจะมาเข้ามาสำรวจไปด้วยกันสุดท้ายนี้ขอขอบคุณ Genshin Impact ครับที่เป็นสปอนเซอร์ของวิดีโอนี้ mossyman รู้จักดิจิมอนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ผมรู้จักดิจิมอนตั้งแต่ภาคหนึ่งเลยครับการ์ตูนช่อง9
Yes เฮ้กระดูช่อง9
นั้นเลยแต่ผมดูแค่ยันภาค3เทมเมอร์ที่เหลือตื่นไม่ทันแต่ก่อนอะพอมันเริ่มมีซีดีคุณทันซีดีป่ะวะที่มันซื้อตามตลาดนัด
ทันดิ
ตลาดนัด 20ตลาดนัด20 บาทอะเออซื้อซีดีเอาที่เหลือ
เอ้ย คุณซื้อเถื่อนนี่หว่า
มันไม่มีทางเลือกเว้ยคุณ
ผมมาซื้อประจำเลยดิจิมอนน่ะตรงที่แบบในห้างแบบ
โอ้คุณผม20 บาทค่าขนมนักเก็ตชิ้นหนึ่งก็5 บาทจะเอาจากไหน 89 บาทบ้าเลย
<laughs> ในบรรดาดิจิมอนทั้งหมดอะชอบตัวไหนสุดครับ
ผมชอบเทเรียมอนจริงๆแล้วอะแต่เซตอะผมชอบเซตแรกของไทจิอะไรพวกเนี้ยตั้งแต่ทีมไทจิอะผมชอบทั้งเซตเลย
จากนั้นครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกฎกันนิดนึงเดี๋ยวจะมีเปลี่ยนจากครั้งที่ผ่านมานะครับทุกๆครั้งที่เล่นเนี่ยเราจะเปลี่ยนตลอดนะครับมาดูกฎครั้งนี้ครับกฎกติกาครั้งนี้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายครับเลือกดิจิมอนที่ชื่นชอบมาเลยครับ6ตัวแล้วนำทั้ง6ตัวนี้มาพัฒนาร่างทั้งหมด15ครั้งซึ่งการพัฒนาร่างแต่ละครั้งเนี่ยจะมีร่างพัฒนาทั้งหมด12ร่างร่างพัฒนาที่ได้เห็นนั้นจะเป็นการสุ่มทั้งหมดตั้งแต่ร่าง baby ยันร่างสุดยอด การพัฒนาร่างจะแบ่งออกมาเป็น2ฝั่งโดยแต่ละฝั่งจะมีเลข1ถึง6ผู้เล่นจะต้องเลือก2เลขครับทั้ง2ฝั่งเลยทั้งซ้ายและขวาในการพัฒนาร่างแต่เลขนั่นไม่ใช่เลขที่ผู้เล่นครับจะพัฒนาร่างให้กับดิจิมอนของตัวเองแต่เป็นเลขที่ผู้เล่นอีกฝ่ายครับต้องเลือกว่าจะพัฒนาร่างฝั่งไหน หากได้ร่างที่พอใจแล้วสามารถหยุดได้และไปพัฒนาร่างตัวอื่นต่อเมื่อสุ่มร่างพัฒนาจนครบทั้งหมด15ครั้งเราจะมา battle กันครับโดยกฎจะระบุไว้ที่เลเวล50ห้ามใช้ไอเทมสวมใส่เอาล่ะคุณตื่นเต้นไหมครับ
ไม่ครับผมแค่อยากกระทืบคน
<laughs> เดี๋ยวนะเคยเล่นเกมนี้มาก่อนไหม
<laughs> เคยแต่เล่นไม่จบเขา
เล่นไม่จบด้วยแต่พอรู้ระบบเกมเนาะ
เออ รู้
ตอนที่เล่นไม่จบอะเล่นถึงร่างเมกาป่ะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงด้วยวันนี้คุณจะได้เล่นร่างสุดยอดที่แท้จริงครับของเกมนี้
ผมอยากเป็น Ultimate
เเอาที่เหมือนเรียกว่า5ไม่เหรอวะคือกติกาเราให้เลือกหมด6ตัวเดี๋ยวเรามา
นะ
EVO เลยดีกว่าเอาล่ะผมจะบอกก่อนว่าดิจิมอนที่ผมชอบเนี่ยนะมันก็มีหมด6ตัวนะครับก็จะมี เบลเซมอนนะครับแบ็ควอร์เกรมอนดุกมอนเจสมอนพีเอมอนแล้วก็ ลูเจมอนฟอร์ดาว <laughs> เป็นไงมีตัวร้ายๆป่ะ
แม่งมีแต่ตัวพลังพลังทั้งนั้นเลย
<laughs>
อย่ามาเทียบผม
เอ้า
ทีมเด็กน้อยอ่ะ
<laughs> ไหนคุณตัวอะไร
ผมมีอากูมอนกาบูมอนโกมามอนพาวมอนปาตามอนและเทนโตมอนครับเซตแรก6 ตัว
แม่งเลยคุณชอบเทเลมอนไม่ใช่เหรอ
ผมคือทีมพระเอก
เย้เค โวครั้งแรกนะครับ ผมเอาเลข2ด้านซ้ายครับด้านขวาเป็นเลข5
ผมเลือกได้ใช่ไหมว่าจะเอาไหน
จะเอา2ซ้ายหรือว่าด้านขวาเลข5ก็ได้ เอาเลขอะไร
ผมเอาเลข2ก็ได้ครับ
<laughs>
เฮ้ยมันเจ็บปวดขนาดนี้วะ คุณผมเอาเลขคิดไม่ ผมจะเอาให้คุณเลข3ทางซ้ายและ3ทางขวา
สามทางซ้ายสามทางขวา มันล่างอะไรวะ <laughs> ตัวนี้ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย
ทางซ้าย2ไป
ซ้าย2โอเคอ่ะไปเลยครับ
ครับ
เฮ้ย ตัวนี้โอเคตัวนี้ผมโอเค
หยุดเลยเหรอ
หยุดเลยครับคุณเล่นได้ดีมากครับ
15ทีคุณหยุดเลยเนี่ยนะ
<laughs> คุณพอใจกับร่างอากุมอนตัวนี้ไหมล่ะ
ผมไม่พอใจทั้งนั้นคุณต้องให้เบอร์ผมใหม่
<laughs> เป็นเลขด้านซ้ายเลข1ด้านขวาเลข5
โอเคผมเอาขวา5 5ซ้าย5ขวาคุณจะเอาอันไหน
5ซ้ายกับ5ขวาโอ้ยเพลง โอเคผมเลือก 5ซ้ายมาโวเลยครับ
ไม่ต้องร้อง เอาละผมย้ายตัวดีกว่า
เอาเป็นที่หน้าเมกาแล้วเหรอ
ไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องนั้น
เอามาครั้งที่3ผมเลือกเลข6ด้านซ้ายเลข2ด้านขวา
6ซ้ายเลข2ด้านขวาเหรออย่าแม่งตัวซ้ำผมต้องเอาตัวขวาครับขวาเลข2
ของผมอะไรครับ
คุณเอา1 1ซ้าย2ขวา
1ซ้าย2ขวา <laughs> ผมเอาเลข1ด้านซ้ายครับไปครับ
หายใจลึกๆนะจ๊ะ
โอ้ย
ทุกอย่างจะต้องโอเค เย็ดเคตัวอะไรวะเนี่ย เองครับผมไปต่อโกมามอนมา
อ่ะ คุณได้โกมอนนี่เองไปครับด้านซ้ายเลข2ครับด้านขวาเลข4
เอาคุณเอาซ้าย4ขวา4ไป
ซ้าย4ขวา4
อ๋อขวา4ไปละ
โอเคครับไปครับผมเอาขวา4เหมือนกันครับ ผมขอหยุดตัวนี้เลยครับ
เฮ้ย
<laughs> ตัวนี้เป็นตัวที่ผมโคตรชอบ
ทำไมคุณดูพอใจ
โคตรชอบ
คุณดูพอใจเกินไป
พอใจสุดๆเลข4บอกเลยสีมองเท่งแน่ๆคุณอ่ะครั้งที่5คุณเอา
อ๋อ
ซ้ายกับขวาเลข1เหมือนกัน <laughs> เป็นไง คุณก็หายใจไม่ออกเลยครับ
ซ้ายก็ขวาเลข2มันเป็นยังไง
ซ้ายกับขวาเลข2เหมือนกัน โอเคครับดีดีดีดิวครับดิวดิวดิว
นี่มันฟังดูพอใจจังวะ
<laughs> ไปครับไปไปไปแล้วไงตัวที่คุณได้มาไปต่อไหมครับ
ตัวเดิมครับตัวเดิมว่าไงผมขอเลขเยอะ
โอเค เลขเยอะๆใช่ไหมครับ เอาไปครับเลข1กับเลข1ด้านซ้ายเลข2ด้านขวาครับ
เลข1ด้านซ้าย เอาเหมือนกันเลขหนึ่งด้านซ้ายเลขสองด้านขวา
Yes เค ไปครับ
ลูกพอใจทุกอันไม่ได้ด้วย
<laughs> คือผมจะบอกว่าคุณทำให้ผมอะได้ตัวซ้ำอีกหนึ่งตัว
จริงเหรอ
ใช่
โอ้ย
<laughs> คุณรู้สึกยังไงฮะ
ผมจะ
ดวงคุณดีนะ
ผมขอเปลี่ยนไปตัวที่4ก่อนผมเอามอนแล้ว
<laughs> ต่อไปครับเป็นรอบที่7นะครับ
จ้ะ
mossyman ด้านซ้ายเลข5ครับด้านขวาเลข1ครับ
มาต้องขวาเลข1ครับ
ขวาเลข1อ่ะฮะ
ใช่ผมเอาเลข1ทางซ้ายเลข5ทางขวาคุณครับ
เลข1ทางซ้ายเลข5ด้านขวา
เออ
ดิวครับดิว
เฮ้ยใช่เหรอ
ไปครับ <laughs> อันนี้โหดกว่าเก่าอีกครับ
แย่แล้ว ขายก่อนเล่นแล้วมั้งเนี่ยกู
<laughs>
มาผมไป ปาตามอนดีกว่า
เอ้ยบอกเลยตัวนี้ผมหยุดผมเปลี่ยนครับอันนี้คือผมเปลี่ยนครบหมดแล้วนะเหลือตัวสุดท้ายผมแล้วนะเลข6ด้านซ้ายครับแล้วก็เลข6ด้านขวาครับเลข6 2อันเลย
โอ้ ผมขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เลขพวกนั้นได้ไหมเนี่ย
<laughs>
6ซ้าย1ขวาครับ
6ซ้าย1ขวาโอเคครับผมเลือกเลข6ด้านซ้ายครับ
เนี่ยผมต้องไปเรื่องผมต้องไปอย่างนี้จริงเหรอเนี่ย
ตอนนี้ผมได้ร่างเมกาครบหมด6ตัวแล้วนะ
เมกาหมดเลยเหรอ
ใช่ต่อไปครับเป็นรอบที่9ด้านซ้ายเลข3ครับด้านขวาเลข5ครับ
ผมเอาซ้าย3แล้วกันนะผมว่า
โอเค
มันดูโอเคดีอะไร
ดูโอเคครับ
ไม่ดูเก่งอะไรขนาด
เฮ้ยผมมีอยู่เฮ้ยถ้าคุณจิ้มเลขนั้นถูกโอ้โหเจ๋งเลยอะเรียกมาครับ
ซ้าย1ขวา1ครับ
ซ้าย1ขวา1ดีครับดีดีมากๆเลยครับ
ใช่เหรอวะ มันดีขนาดนั้นเลย
ดีดีมากๆเลยอะ คราวนี้คือคุณทำให้ผมสุ่มได้เลขเมกาอีก1ตัว
จริงปะเนี่ย
จริงจริงผมต้องเปลี่ยนร่างให้ครบทุกครั้ง
คือ
แต่ผมก็ต้องเสี่ยง1ตัวเอาตัวนี้ออกแล้วถึงมันจะเท่ก็เถอะ อ่ะ ด้านซ้ายครับเลข3ครับด้านขวาเลข2ครับ
ไปซ้าย3ดีกว่า ผมให้คุณซ้าย5ครับ ขวา2เฮ้ยร้องอู้ร้องอู้เลยเหรอเฮ้ย
คุณรู้จักดิจิมอนที่เป็น แห่งการทำลายป่ะ
ไม่รู้จักอะไรนะตอนเนี้ย เอาใหม่ขอเลขใหม่
อุ้ยสุ่มดีจังเลยครับผมชอบตัวนี้ผมเก็บเลยอะบอกเลย เดี๋ยวผมคัดแป๊บนึงเอาจะเอาตัวไหนออกก่อนแป๊บนึง
เอาออกไปให้หมดแล้วเริ่มใหม่ไหมผมว่ามัน
ไม่ได้ไม่ได้ ต่อไปรอบที่11ครับด้านซ้าย mossyman เลข4ครับด้านขวาเลข6ครับ
ไม่มีดีสักอันเลย คุณเอาซ้าย2ขวา1ไป
ซ้าย2ขวา1โอ้โห ผมได้ตัวซ้ำครับ ไปครับผมเอาด้านขวาเลข1ครับ
อยากนอนแล้วตีหนึ่งแล้ว
<laughs> เฮ้ยเป็นไปไม่ได้นะนี่คือผมกำลังใช้ดวงคุณอยู่แล้วคุณกำลังใช้ดวงผมอยู่อะ
ผมได้ตัวแบบคุณลุงใส่แว่นดำอ่ะ
ใครวะลุงใส่แว่นดำ
คุณยังไม่รู้เลยคุณคิดดูดิ
<laughs> คือประเด็นคือมันซ้ำไงครับ
อ๋อคุณต้องเปลี่ยนแล้วมันซ้ำมันใช้ไม่ได้คุณ
เอาก็ได้ผมให้ก็ได้ตัวเดียวก็พอ
โห
รอบที่12ครับ
พูดมาครับ
ด้านซ้ายเลข5ครับด้านขวาเลข1ครับ ดีขึ้นไหมครับรู้สึกดีขึ้นไหม
อ่ะเบอ ร์เดียวกันครับซ้าย5ขวา1
ซ้าย5ขวา1ผมไม่มีด้านขวาผมมีเลขด้านซ้ายครับ <laughs> งั้นผมต้องเป็นเลข5
ไป
ก็โอเคครับก็โอเค
ใช้ได้ใช้ได้นุ้งใช้ได้ใช้ได้
คือ เลเวลผมลดลงมาก็ยังเป็นระดับเมกาอยู่ดีครับ
อย่างนี้นี่เอง
แต่ผมก็จะเปลี่ยนตัวนี้ต่อครับรอบที่13ครับด้านซ้ายเลข2ครับด้านขวาเลข2ครับ2ทั้งคู่ครับ
อ่ะผมไปขวา2
อ่ะผมมาเลยฮะ
ซ้าย3ขวา3ครับ
โอ้จี้ใจเลยครับจี้ใจเลยครับจี้ใจครับ
มันสนอหูเหลือเกิน
<laughs> แต่ตัวนี้ผมเคยเล่นมาก่อนครับมันเก่งอะถึงมันจะไม่ใช่ร่างสุดท้ายก็ตามเอาละครับต่อไปรอบที่14นะครับ
สบาย
ด้านซ้ายของคุณครับ เลข1ครับด้านขวาเลข5ครับ
เลข5เหรอ1 2 3 4 5โอ้ยกลับมาร่างเดิมทำไม
<laughs> จะเลข1หรือ5ครับ
ผมไปขวา5แล้ว
ขวา5อ่ะของผมครับ
เลข ซ้าย5ขวา1ครับ
ซ้าย5ขวา1อ่ะโอเคไปขวาครับเอาละครับต่อไปจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับต้องสอบถามก่อนว่า
ผมเอาตัวเดิม
คุณได้ครบไหม
ไม่ได้ครบแต่ผมไปผม <laughs> พูดอะไรไม่ออกแล้วมันจุกข้างใน
เลข3ทั้งคู่ครับทั้งซ้ายทั้งขวาครับ
ผมเอา3ขวาแล้วกัน
อ่ะ
ซ้าย1ขวา1
ซ้าย1ขวา1เอาตัวนี้แล้วกันอ่ะ
ฟังแล้วสดชื่นเข้าใจไหมสดชื่นมากเลย โอ้ยเท่ชิบหายตัวอะไรวะเนี่ย
ตัวนี้ผมก็ว่าผมก็เท่นะ แต่มันไม่สุดเอาไม่เป็นไร
โอเคโอเคผมพร้อมนะผมพร้อม
โอเคครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเก็บเลเวลกันครับ
รู้เลยมาจากประเทศอะไร
เย้เค <laughs> เฮ้ยคุณเอาล่าอนิเมะชนกันนี่มาผมก็มีเหมือนกันนะแต่คุณเดี๋ยวนะคุณได้อันตราเลยเหรอ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยว เฮ้ยทำไมทีมนั้นมันดูแบบเบาบางยังเลยอะ
แม่งเอ้ย กูเมกหน้าการูมอนเตออสมอนมันโหดจังวะ
<laughs> เลยโห ไหนดูซิเป็นยังไง
มาแต่ผมเริ่มก่อนเอาโทษที
เชิญเชิญเชิญ
ชิบหายมันมี Data ไวรัสเหรอ เอานี่ก่อนแล้วกันดูกระจอกสุดละ
ไหน
ไป
Morning Dance อย่างนั้นเหรอ
ดานใช่แล้วล่ะนี่เป็นยังไง ไอ้เชี่ยแค่นี้เหรอแค่หลอดยังไม่ถึงเลยอะ
ก็ดูโศกเศร้าดีนะ
ไอ้นี่มันแค่ประเภทฟรีมันทำอะไรไม่ได้หรอก
จริงเหรอจ๊ะ
มันก็แค่หมา
จริงเหรอจ๊ะ
อะไรวะเชียแม็กคืออะไรวะเชี่ยอะไรเนี่ย
จริงเหรอจ๊ะ
<laughs> มันจะสับฉับเดียวเหรอ
ไหนดูซิว่าบันโยเบลดมันเป็นยังไง
มันโชว์เบนใจเย็นอย่าใส่บาบอนนะ
โอ้
ยังไม่ออกท่าอะไรโอ้ย
ไอ้
600
มันดูแรงชิบหายแล้วแค่นี้เหรอ ได้ผมต่อให้ก่อนหนึ่งทีเชิญครับเชิญ
เอาล่ะเราต้องโจมตีเจ้านี่ก่อนที่มันจะออกท่า วิงคัตเตอร์ซอส
โอ้โหมันเท่อย่างว่าเอื้อ
เอาล่ะ
ก็ดีนะ ผมว่าคุณแคนนะตัวเนี้ย <laughs> ผมว่าตอนดูแอนิเมะคุณไม่ชอบมันเลย
<laughs> ผมต้องทำการดูดเลือดก่อนเนาะ
เชิญครับเชิญ
มา เฮนโดมอนเรียบรอส
เอ้าเฮียตายเลยเหรอใช่เหรอ โอ้โหโคตรแรง ไหนดูซิว่ามันเป็นยังไงต้องเอาพี่ใหญ่มาช่วยแล้วล่ะ
ฮะพี่ใหญ่คือใคร
มา
พี่ใหญ่ <laughs> ตัวอะไรวะน่ะชื่ออะไรอ่ะ
เจอเนปจูนมอนของผมหน่อย
เนปจูนเหรอ
เฮ้ยทำไมทีมคุณมันเร็วจังอะ
อะไรวะ ทำไมครับก็ผมเอาตัวไวมายังไงล่ะ ลาก่อนนะแม็กนาเการูมอน
สุดยอดจริง Morning Dance
แม่งโคตรเร็วเลย
การเต้นรำแบบโศกเศร้า
ตกเศร้าไป
จะได้ทำอะไรไหมเนี่ย
ว่าไงเคออสมอนคุง
ไอ้เหี้ยตัวนั้นมันต้องตายแล้วว่ะ
<laughs> ตัวไหนตัวไหน
เฮ้ยทำไมมันฮิวได้เรื่อยๆเลยเนี่ยมันโกงมากเลย
มันไม่โกงถ้าไอ้บราหมอนเมื่อกี้มันตีหมู่แล้วมันก็ดูดเลือดครับ
ผมจะตีตัวซ้ายผมเหม็นหน้ามัน
ตัวซ้ายไม่นะ
เอาบันโยเบลดไปอีกทีนึง
<laughs> แม่งเคยมาจูไป อุ้ยเชี่ย 400เองเหรอ
โอ้
กระจอกหน้าผมว่าเกมนี้ยังไม่ตื่นเต้นพอผมเปลี่ยนตัวดีกว่า
แม็กหน้าผมยังไม่ได้แบบเถิดฉายนะคุณ
เอ้ยคุณพูดแล้วคุณพูดแม็กนาเหรอครับผมก็มีเหมือนกันครับแม็กนา
เฮ้ยอะไร
เขาคือแม็กนาดรามอนหรือโฮลี่ดรามอนนั่นเอง
โอ้โหแม่งเฮ้ย แม่งคนละตัวเลย
<laughs> อะไรนะขอดูดเลือดหน่อยนะจ๊ะ
ไอ้นี่มัน
เฮเดโมเนียมบลอส
ก็ดีนะ
เพิ่ม82เองเหรอไม่น้อยจังวะ ไหนขอดูเนปจูนหน่อยจ้ะ
เนปจูนจ๊ะ มัน ignore defense ด้วยนะ
เออเอ็กซ์ดีเฟนด้วยเหรอเฮียโวเทคชิแค่
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้ยเชี่ย800
ของดีว่ะเฮ้ยของดีระวังตัวตรงกลางให้ดีๆนะจ๊ะ
กูจะเก็บแค่ก่อนว่านี่ก่อนแล้วกัน
<laughs> Morning Dance
รู้เลยว่ามันต้องตีก่อน
เย็ดเค โอ้โห
โอ้โห โอ้ยไม่รู้เหมือนกันเอานี่ไปกิน
มันแรงจังอะ เฮียโคตรแรง
ไฟย่าทอร์โน
เย็ดเค โอ้เจ็บจังเลยจักรจี้อะคุณ
จักรจี้เหรอจ๊ะผมเปลี่ยนตัวดีกว่า
ข อดีๆกว่านี้หน่อย
ยังไงผมก็ต้องไปครับไม่งั้นผมจะไม่รอด ขอเปลี่ยนตัวนะจ๊ะไปครับเทพการทำลายล้าง
แม่ง เย็ดเค
เย้ คุณรู้สึกยังไง
นี่มันสปิริตโอ้โหท่านี้อีกแล้วโคตรเกลียดเลย
โคตรเร็วเลยอ่ะ คือเลมอนมันเร็วมากอ่ะ
มันตีได้2ทีเลยนะคุณไปเล่นไป
เอเคเปลี่ยน 2ตัวอะไรวะ
มา
เอเคอาคาเดียโอ้โหยูเจโมทตายหมด
SM นะจ๊ะผมถึงบอล
เอาล่ะสิ่งที่คุณต้องรับรู้นะครับเวลา2ตัวเอาไปก่อนครับไฟย่าทอร์นาโด
มาจ้ะ
อุ้ย
โคตรแรง ออกมาเป็นหมอนเลย
เอาล่ะ ถึงเวลาเก็บกวาดไป
มันเป็นยังไงเย็ดแค่
เลเจียวแบท
โอ้โหเฮียโคตรเท่เลย
ว้าว
โอ้โหรุนแรงจังอะ
ลาก่อนเอาล่ะผมขอปิดฉากแล้วกันนะ
โอ้ผมอยากจะแบบใช้ท่าสักทีหนึ่ง
เจ้าตัวมันใหญ่มากเลยอ่ะมาลูกรักผมแต่มันไม่ออกท่าว่ะ
กูอยากฆ่าตัวนั้นเป็นตัวแรกเลย โชว์หน่อยสิมันเป็นยังไง
อุ้ยชิบ1,300เลยเหรอมันแรงจังวะ
ที่แน่ๆไอ้ตัวนั้นมึงต้องตายกูไม่ให้มึง
อย่า
จะตายแน่นอน ไม่ต้องปิดฉากไม่ต้องปิดฉาก
ไม่นะ ไม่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 จงตื่นขึ้น ไม่ มันไม่ตื่
ผมขอโทษทีนะผมขอโทษที
น ยังไม่ให้โชว์ท่าเลยอะโคโรนามาสเตอร์เอาไปกิน
อ่ะ
เจลเจ้าแมท
ผมภู มิใจแล้วผมโอเคอ้าวไม่ตายเนปจูน
ไม่มันไม่ตายวะ
ไหนผมขอ
เอานี่ไปกินอะ ใช้นิ่งเลซ่า
โอ้โหไทเลเซอร์โอ้โหปิดได้ทุเรศมาก แม่งเอ้ย ก็ถือว่ามันเป็นครั้งแรกที่คุณชนะเกมนี้สักที
รู้สึกดีใจครับรู้สึกดีใจมากๆครับ
ผมเกลียด Morning Dance <laughs> จำชื่อนี้มาตลอดเลย
โอเคก็รู้สึกไงบ้างครับกับการที่มาเล่นในวันนี้ครับ
ผมปวดจิตปวดใจครับ ผมปวดจิตตั้งแต่โชคแล้วโอเคสนุกครับสนุกผมชอบเกมใช้ดวงแล้วก็จริงๆ Battle
ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ใช่ถูก
จริงๆ Turn Based เนี่ยผมไม่เล่นผมเป็นเกมที่ผมเล่นก็คือ Final Fantasy กับโปเกมอนที่เหลือผมก็ไม่เคยเล่น Turn Based ละ
ถ้าใครอยากติดตาม mossyman นะครับก็ติดตามได้ที่ช่องของเขานะฮะ
กูอยากล้างแค้น
จะมีคลิปลงไหมครับ
กูอยากล้างแค้นกูไม่จะให้ลงคลิป
อย่าล้างแค้น <laughs> ถ้าล้างแค้นไปเกมอื่นกันดีกว่านะครับเกมนี้ผมชนะแล้วผมก็จะไม่ได้ต่อแล้วฮะ
หมด แม่งเจ็บปวดตั้งแต่ minecraft มาโยงมาเกมนี้ได้ไงวะ
<laughs>
แม่งเอ้ย
ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับและเราไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ